สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์นะครับตามที่เพื่อนๆสนใจแล้วก็ request มาเยอะนะครับวันนี้ผมจะมาโชว์เทรดง่ายๆสไตล์นิรนามเทรดเดอร์ใน IQ Option นะครับเป็นอย่างไรเราไปคุยกันเลยครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าแอป IQ Option เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมจะต้องตั้งค่าเป็น แบบ2สินทรัพย์ก่อนนะจะได้ เล่นได้แบบ ตรงเวลาที่เราลงทุนเป๊ะๆเลยนะครับ ผมก็แบ่งเป็น2หน้าจอเรียบร้อยนะครับในที่นี้เนี่ยวันนี้ผมจะมาเล่นโชว์เนี่ยประมาณสัก5 pattern แล้วกันนะฮะ อันดับแรกเป็นมั่ว pattern นะครับเราก็มั่วเลยครับผมไม่สอนแล้วนะก็คือ เล่นให้ดูเป็นตัวอย่างพอนะครับ ก็เป็น call 2อันนะแล้วก็อีกอันหนึ่งเอาเป็น put put call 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 ไปเลยนะฮะ แล้วก็ไอ้ตามตัวรองเนี่ยเดี๋ยวก็เล่นเป็นตามตัวรองปกตินะแล้วก็เป็น two pattern นี้ว่าได้นะฮะเอาเป็น pattern A เนี่ยเป็น CCP CCC นะ P C C C เล่นโชว์เลยนะ ตามตัวรองก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะแล้วก็ B ก็เป็น P P C P P P โอเคนะครับเดี๋ยวเล่นประมาณสัก5รอบก่อนแล้วกันนะครับหวังว่าคลิปจะไม่ยาวด้วยนะ เดี๋ยวเตรียมตัวลุยเลยดีกว่านะฮะ โอเคนะครับผมตั้งค่าการเริ่มต้นที่ 1.85 เรียบร้อยนะตามนี้นะนี่นะ โอเคนะเดี๋ยวเตรียมตัวลุยกันเลยดีกว่านะครับ ก็ใช้ทุนประมาณสัก6ไม้พอนะครับขำๆนะฮะ6ไม้95ดอลมี106ดอลก็โอเคนะเป็นพอร์ตที่เอามาทำคลิปอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเล่นมั่ว pattern เลยฮะ ผมเล่นสินทรัพย์แรกเอาเป็น EUR USD แล้วกันนะEUR USD ครับ เอาเป็น ผมว่าเอาเป็นแบบ เอาเป็น option ดีกว่านะ option นะครับ option 85 นะ อึบนะฮะแล้วก็อันนี้เอาดิจิตอลออกไป วันนี้เล่นเป็น option แล้วกันฮะเบาๆครับวันพุธนะครับ โอเค ตามนี้85เรียบร้อยนะครับ เริ่มไม้หนึ่งเอาตรงนี้นะอันแรกอันบนก่อนนะ ไม้หนึ่งเอาเป็น put นะครับ ไม้หนึ่ง put นะรอ30วิก่อนหมดเวลานะ ขยายหน้าจอหน่อยตั้งเป็น1นาทีเรียบร้อยตามนี้เลยนะ เดี๋ยวลองดูครับตอนแรกจะเอาหน้าผมเนี่ยมาไว้ฝั่งนี้นะ มันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะบังไอ้ตรงคำว่าขึ้นลงนะ put ไม้หนึ่งครับ ตามเวลาเป๊ะนะฮะพอลง put ปุ๊บแม่งขึ้นเลยนะโอ้โหอะไรวะนะฮะไม่เป็นไรครับลง put ไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็ไม้สองจะเป็น call นะ2ดอลนะฮะไม้สองตรงนี้นะครับถ้าเสียนะรอไม้สองไว้ก่อนเลย เนี่ยนะฮะ ไม้2เนี่ยผมจะลงเป็น call นะอันนี้นะ call นะ อ่ะอันนี้คือเล่นโชว์เลยฮะ เอาหน้าตัวเองมาโผล่ด้วยนะเอาพอลุ้นเว้ย ได้ไหมลงมาลงมาอีก30วิเพื่อน ก็ไม่เป็นไรนะฮะรอดูก่อนนะได้หรือเปล่านะครับ ปกติโอ้โหอดละไม่ได้ละนะฮะ ต่อมาเราจะเล่นที่ call นะฮะ call ที่ ไม้2นะครับ30วิก่อนหมดเวลานะครับ โอ้นึกว่าจะได้แล้วเมื่อกี้มันเด้งขึ้นมาเฉยเลยนะ ไม่เป็นไรครับเอาไม้2แล้วกันนะฮะ3 6 3 5 3 4 3 3 3 2 3 1 call ไป โอ้โหมันมาเด้งขึ้นตอนนี้เลยฮะ ผมลงไปแล้วนะมันอ่ะไม่เป็นไรครับมันยังขึ้นอยู่เว้ย โอเคโอเคอ่ะขึ้นไปลูกขึ้นไป แม่เมื่อกี้ถ้าเกิดมันขึ้นตรงนี้นะโอเคเลยผมกดปุ๊บมันเด้งขึ้นตรงนี้นะฮะ นิดเดียวเองนะครับไม่เป็นไรครับมันก็เกิดได้นะ เวลาลงทุนก็จะเจอแบบเนี้ยนะผมเชื่อว่าเพื่อนก็เจอบ่อยอยู่นะ อ่ะไม้3ลงที่ put นะ5ดอลนะฮะเซตตรงนี้ไว้5ดอล อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเอาหน้ามาด้วยจะได้ไม่เบื่อนะเพราะว่าอาจจะเล่นยาวนะวันนี้นะฮะ5อะไรวะ5รอบนะฮะ5รอบ เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าได้หรือเปล่านะครับ ลุ้นลุ้นลุ้น มันก็ยังพอไหวนะ ยังพอไหวยังพอไหวฮะ ยังสวยๆอยู่นะครับแต่ก็เพื่อความชัวร์ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะลง put นะไม้นี้นะ save ไปก่อนนะครับ ถ้าพลาดขึ้นมาก็งานเข้า เนี่ยถ้าจบปุ๊บเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนนะ อันเนี้ยจบแล้วเห็นไหม จบปุ๊บไม่ต้องรีบร้อนตาต่อไปนะกลับไปดูโพยดีๆก่อนแล้วก็ตั้งค่าลุยใหม่ช้าไปสักหนึ่งแท่งก็ไม่เป็นไรโอเคไหม นะเซตกลับมาเหมือนเดิมอ่ะ1ดอน ทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วก็กลับไปดูช้าๆนะครับอ่ะลงที่ put นะ มั่ว Pattern 2ลงที่ put นะครับ อ่ะรอ30วิก่อนหมดเวลานะไม่ต้องรีบ นะ slow but sure นะครับ เดี๋ยวเล่นสัก3 pattern นะแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนสินทรัพย์นะครับ นะอ่ะลองดูเอามั่ว pattern อีกรอบหนึ่งนะครับคราวนี้ลงอะไรลืมอีกแล้วเห็นไหมนะลงที่ put นะ put นะครับ รอก่อนนะฮะรอไม้หนึ่งนะครับลงที่ put คือสูตรก็มีแค่นี้เองนะฮะแล้วก็ตั้งใจลงทุนไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องรีบไปไหนถ้ารีบยังไม่ต้องลงทุนนะครับย้ำนะ3 3 3 2 3 1จึกอ่ะ นี่ โอเคอยู่โอเคอยู่นะโอเคอยู่ อ่ะลองดู ไม้2ลงอะไรวะมาฮะไม้2 put เหมือนเดิมนะฮะอ่ะไม้2ตั้งไว้ละนะครับ รอดูก่อน อืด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  ดูซิได้ไหมนะครับ คือวันนี้มันเป็นวันที่ตลาดเปิดปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนก็จะคือเขาจะใช้ตลาดราคากลางของแบบทั่วแบบ เขาเรียกอะไรทั้งโลกอะ่ะใช้ราคานี้นะฮะเพราะงั้นเนี่ยก็จะแบบประมาณ 85% นะฮะแต่ถ้าเป็นดิจิตอลหรือถ้าเป็นวัน OTC เนี่ยมันเป็นตารางของทาง IQ Option นะคิดภาพนะ พอเป็นตารางแบบนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเอาแบบ rate ราคาแบบค่อนข้างสูงเพื่อมาล่อให้เราเล่นหน่อยนะฮะ เอาไม้2ลง put นะฮะตั้งไว้ก่อนรอไว้ก่อน ใช่ไหมวะเออใช่ฮะ อ่ะถ้าเกิดผิดพลาดเด้งขึ้นมาลงไม้2เลยนะครับเนี่ยมันต้องใช้เวลาต้องมีสมาธิในการลงทุนเห็นไหม ปึ๊บนะโอเคจัดไปนะฮะได้กำไรแล้วนะ2เกมเรียบร้อยนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทำสีก่อนนี่ ไม่ต้องรีบนะฮะอ่ะ pattern A นะ C มาก่อนเลย call ก่อนเลยนะฮะมั่ว pattern นะฮะเป็น pattern never die นะฮะ two pattern never die ใช้ไอ้นี้นะ6ไม้ นะรอไม้1เหมือนเดิมนะฮะ ลงที่ call นะลงที่ call นะตรงนี้นะ call นะ นี่นะใช้ pattern นี้นะ two pattern never die นะใครที่ไม่รู้แปลว่ายังติดตามกันไม่เยอะไปดูคลิปย้อนหลังเอานะครับโอเคนะ อ่ะเดี๋ยวรอตานี้ครับเราจะลงที่ call นะครับ เห็นไหมว่าไม่ต้องใช้อินดี้ให้เสียเวลานะครับ มันก็ง่ายๆ โง่ๆนะสไตล์ simple and stupid ของนิรนามเทรดเดอร์อยู่แล้วนะฮะเราลงที่ call นะฮะ two pattern never die นะเป็น pattern A นะ ผมจะลงที่ ไม้นี้ก่อนนะฮะอันหนึ่งนะ1ดอลนี่นะ3 3 3 2 3 1กดไปเลยจึกนะโอเคเห็นไหมสวยงามสวยงามขึ้นมาขึ้นมานะฮะ two pattern never die นะฮะลงที่ call ก่อน1ไม้นะฮะไม้2ก็ call นะฮะไม้2ลงนี้นะไม้2ตรงนี้นะอ่ะรอดูนะฮะ แน่นะฮะคลิปนี้น่าจะชิวๆสบายๆนะครับ คือบางคลิปก็ทำยาวถึงไม้5ไม้6นะฮะแล้วคลิปมันก็ยาวนะครับเพื่อนก็ดูเวลาปุ๊บ13นาที20นาทีกูขี้เกียจดูละนะฮะ คือต้องภาวนาให้มันแบบว่าเร็วๆหน่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนไม่ดูกันนะฮะแล้วมันตัดคลิปเดี๋ยวเพื่อนก็หาว่าโอ้มันตัดต่อคลิปอีกโอ้นะฮะก็เลยแบบ run through ไปเลย บางคนบอกอยากให้ลงทุนสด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 เลยเหรอฮะ นะฮะอันนี้ก็สดแล้วนะอันนี้ก็สดอยู่นะ เออนะก็สดอยู่นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะเสียนะไม้2คอนะฮะ ตานี้นะไม้2คอนะ เดี๋ยวดูก่อนมันจะเสียไหม มันจะเสียไหมอึดอึด อึด จืด ยังได้อยู่เพียงเสี้ยววินะฮะอ่ะโอเคโอเคได้อยู่ก็จบไปไม้หนึ่งอีกแล้วนะครับอ่ะคราวนี้ตามตัวรองนะ ตามตัวรองคือดูตัวรองสุดท้ายนะครับย้ำนะเพราะงั้นตัวรองสุดท้ายเนี่ยก็คือน่าจะไม้นี้น่าจะแท่งนี้นะฮะพอแท่งต่อไปคือพอมันเริ่ม 0 0ปุ๊บมันจะขึ้นแท่งต่อไปใช่ไหม เรารอไม้นี้ใช่ไหมวะน่าจะใช่นะ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ ต้องดูแท่งต่อไปเอาง่ายๆนะความหมายนะ ใช่ ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ดูแท่งนี้แหละถูกต้องเพราะแท่งนี้คือแท่งที่30ตัวรองไม่ใช่เพื่อนขอโทษขอโทษขอโทษลืมไปนี่ตัวรองสุดท้ายคืออันนี้อันนี้คือตัวสุดท้ายนะ ตัวรองสุดท้ายคือสีเขียวนี้เพราะงั้นเราแทงสีเขียวนะฮะเทรดสีเขียวพูดผิดนะฮะ เทรดสีเขียวนะครับ นะอันนี้ตัวรองสุดท้ายอันนี้ตัวสุดท้าย เทรดสีเขียวนะ35 34 33 32 31จึกอ่ะสีเขียวนะฮะอันนี้คือตัวรองสุดท้ายนะ เห็นไหมอันนี้ตัวสุดท้ายนี่ตัวรองนะครับ นะ คือถ้าขาดทุนก็ซวยอย่างเดียวนะฮะ6ไม้ของเรานะครับสูตรง่ายๆนะอันนี้ไม้1ผิดเราจะไปไม้2ตรงนี้นะข้างล่างนี้นะโอเคไหม อ่ะเราลงที่คอก่อนนะฮะ นี่สูตรตัวตามตัวรองสุดท้ายนะครับ อ่ะตัวรองสุดท้ายคือตัวนี้นะ เห็นไหมอันนี้ไม้2นะถ้าไม้2เนี่ยตัวรองสุดท้ายคืออันนี้ นี่ตัวรองสุดท้ายนี่คือตัวสุดท้าย ย้ำนะฮะเพราะงั้นตัวรองสุดท้ายเราจะลงที่พุทธนะ ถ้าเกิดมันเสียนะถ้าไม้หนึ่งเสียนะ ถ้าไม้หนึ่งเสียนะ เสียไหม เนี่ยตั้งตัวรองสุดท้ายรอไว้ก่อนนะครับ เฮ้ยมันก็ยังพอลุ้นว่าเฮ้ยพอได้เฮ้ยเด้งกลับมา เฮ้ยเฮ้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหม อึดอึดเฮ้ย เฮ้ยไม้หนึ่งเว้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวมันกระแทกกันมาเฮ้ยเฮ้ย ยังได้อยู่อ่ะ นะฮะโอเคสวยงามนะฮะ อ่ะก็ได้อยู่นะฮะเพราะงั้นก็ลบไปก่อนนะฮะคือถ้าผิดเนี่ยเราก็ลงไม้สอง ลงไม้สองก็ลงพุทสังเกตปะเราก็ลงพุทตรงนี้ซึ่งถ้าลงพุทก็ได้กำไรแน่ๆนะฮะเนี่ยเห็นไหม อุ้ยไม่ได้ละถ้าลงพุทเนี่ยก็จะเสียนะอันนี้อธิบายไปก่อนนะ เนี่ยเราก็ลงไม้ตัวรามตัวรองสุดท้ายคือตัวนี้นะไม้สองนะครับเสียอีกแล้วก็ไปไม้สามซึ่งมันจะจับ มังกร อันนี้จับมังกรนะฮะถ้ามังกรมาปุ๊บก็ยาวๆก็ได้กำไรนะฮะอย่างเงี้ยนะไม่เป็นไรนะฮะก็ได้กำไรแล้วแหละนะฮะโอเค อ่ะเราไปรอบสุดท้ายครับเป็น pattern B นะ ลงที่ put นะฮะลงไปเลยไม่ต้องเสียเวลานะครับ pattern B นะไม้หนึ่งลงข้างบนนะ เฮ้ยลืมเปลี่ยนสินทรัพย์ว่ะช่างมันไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ ตามนี้เลยนะฮะ อ่ะ พี่ put เปลี่ยนดีกว่านะเดี๋ยวจะหาว่าป๊อตนี่นะฮะ อ่ะผมเปลี่ยนดีกว่าฮะเอาเป็น GBP USD แล้วกันนะฮะ เปลี่ยนก็ได้ไม่รีบนะฮะ มันถูกไม้หนึ่งรัวๆอยู่แล้วไม่ต้องรีบร้อนนะฮะ สบายสไตล์นิรนามเทรดเดอร์นะครับอ่ะเดี๋ยวรอตาต่อไปแล้วกันนะครับ เราจะลง to pattern never die นะเป็น pattern B นะครับ ลงที่ put put call put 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 นะ put ก่อนนะไม้หนึ่ง1ดอลนะฮะ อ่ะโอเคนะฮะ เราจะลงที่ put ในไม้หนึ่งนะฮะอันนี้ไม้สองนะเซตไว้ก่อนนี่ไม้หนึ่งนะ เราจะลงที่ put ในไม้หนึ่งนะครับ รอไปนะครับอันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะสวยๆครับลงที่ put นะฮะไม้หนึ่งนะครับ นะเพื่อนอยากเห็นหน้าตาอารมณ์เวลานิรนามเทรดเดอร์ทำคลิปแล้วก็ ทำลงทุนใช่ไหมอันเนี้ยเนี่ยให้ดูแล้วนะฮะแต่ให้ดูข้างหน้าไม่ได้นะฮะเดี๋ยวผิดคอนเซ็ปต์มาอ่ะโอเค put นะครับ put ไม้หนึ่งนะฮะ หวังว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาส่งของที่บ้านนะครับอ่ะซ้ำ อ่ะ put อ่ะ put เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้สั่ง เซเว่นมานะฮะ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านนะฮะเวลาลงทุนอยู่เกิดเซเว่นมากดกิ่งนี้ก็ งานเข้าอีกนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรรอบสุดท้ายแล้วแหละหวังว่าจะจบเร็วนะฮะ ลองดูครับได้ไหมถ้าผิดไม้หนึ่งไปไม้สองลงที่ put อีก2ดอลนะครับ อันนี้2ดอลนะรอไปก่อน อ่ะนี่ฮะ ได้เว้ยได้เว้ย นะลองดู ไม่ได้ก็ save ไปก่อน save ไปก่อน save ไปก่อนนะฮะคือไม้หนึ่งมันยังไม่ตื่นเต้นเท่าไม้สุดท้าย ใช่ไหมเพื่อนจำได้ใช่ไหม เคยดูอารมณ์นี้ใช่ไหมไม้สุดท้ายแม่งโคตรตื่นเต้นนะฮะ แต่ไม้นี้เนี่ยยังโอเคอยู่นะฮะแต่ว่า ถ้าทำคลิปเนี่ยก็อยากให้มันถูกเร็วเพราะว่าคลิปจะไม่ยาวด้วยนะครับ ได้ไหม อึดอึดอึดถ้าผิดเนี่ยลงที่ put ไม้สองนะ ได้ไหม จบแล้วเนี่ยจบละจบละจบจบ โอเคนะฮะอ่ะเพื่อนๆครับก็ลองดูนะมันก็ถูกไม้หนึ่งมาทั้งหมด4ไม้เลยนะฮะ4รอบเลยซึ่งมันเป็นไปได้นะครับเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้มันคือความน่าจะเป็นอย่างหนึ่งย้ำนะครับเพราะงั้นเนี่ยไม่ว่าจะถูกไม้1หรือถูกไม้6มันก็คือความน่าจะเป็นนะครับสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องตั้งเป้าก่อนว่าถ้าเราตัดขาดทุนที่95ดอลคือ95ดอล อย่าไปเล่นไม้7หรืออย่าไปถึงแค่ไม้5อุ้ยไม่ไหวแล้วใจไม่ไหวแล้วรับไม่ได้ละ43แปลว่าคุณรับได้แค่43ดอลไม่ใช่95ดอล เพราะงั้นตอนผมจะลงทุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นพอร์ตจริงเลยหรือว่าพอร์ตที่เอาเงินจริงเนี่ยมาทำคลิปเนี่ย ผมก็ตั้งเป้าว่าถ้ามันขาดทุน95ดอลคือจบ นะฮะอันนี้คือจริงแต่ถ้าเป็นพอร์ตจริงๆเลยเนี่ยนะฮะผมใช้ประมาณสัก500ดอลเนี่ยนะผมก็ตั้งเป้าว่า8ไม้ของผมนะฮะถ้ามันขาดทุนเลยก็คือจบ เหมือนกันโอเคไหมนะอันนี้ฝากไว้นะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ไปลองนะฮะพิจารณาดูนะฮะว่าเราจะลงทุนในด้านนี้หรือเปล่านะครับซึ่งถามว่ามันก็คือความน่าจะเป็นนะฮะไม่ put ก็ call นะฮะไม่แดงก็ดำไม่ก้อยก็หัวอะไรประมาณนี้แต่เราจะใช้วิธีการเดินเงิน martingale แล้วก็วางแผนการลงทุนแบบเป็นระบบหรือ systematic นะฮะฝากไว้ใครไม่เข้าใจหรืออยากเข้ากลุ่มอะไรก็สามารถทักได้ที่ LINE @nnd014 นะครับเดี๋ยวเราไปที่หน้าสรุปสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยครับ และสุดท้ายนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนิรนามเทรดเดอร์ด้วยนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจดีๆทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ลิงก์สำหรับเปิดพอร์ตลงทุนกับโบรกเกอร์ IQ Option ผมก็ใส่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้เรียบร้อย เพื่อนคนไหนอยากกระจายการลงทุนและอยากทำกำไรจาก IQ Option ก็สามารถคลิกลิงก์เพื่อเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์นี้ได้เลยนะครับ สอบถามแนวทางการลงทุนให้ติดต่อ Line @nntd014 นะครับ ย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มนะฮะ ขอให้เพื่อนลงทุนประสบความสำเร็จทำกำไรเยอะใน Binary Option จากโบรกเกอร์ IQ Option นะครับ แล้วเราพบกันในคลิปครั้งต่อไปครับเพื่อนครับ สวัสดีครับ